ลองจินตนาการดู คุณกลับบ้านจากที่ทำงานเหนื่อยล้า แต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปทุกคนในบ้านสามีนั่งรอคุณเงียบกริบ และคำพูดเพียงประโยคเดียวที่สามีเอ่ยออกมา กลับทำให้คุณต้องรีบเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านในคืนนั้น แต่ความน่ากลัวคือคุณไม่ได้หนีออกมาเพียงลำพัง เพราะบนชั้นสองของบ้าน ยังมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้น พร้อมความลับที่พวกเขาปิดซ่อนไว้มานาน กลับจากทำงาน อากาศเย็นชื้นเกาะผิวเสื้อ กลิ่นฝนติดปลายผมเหมือนเงาตาม ฉันผลักประตูบ้านเบาๆ เสียงบานพับดังแผ่ว เหมือนเตือนว่ามีบางอย่างรออยู่ด้านใน ห้องนั่งเล่นมืดกว่าปกติ เพียงแสงจากหลอดไฟในครัวส่องลอดออกมา เหมือนลมหายใจเล็กๆของบ้าน ฉันขยับเท้าช้า ฝ่าเสียงเงียบที่หนักจนหูอื้อ หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล กลิ่นอาหารจางๆลอยมาตามลม แต่กลับไม่ชวนให้อุ่นใจ เพราะมันแฝงความเย็นว่าแปลกประหลาด เมื่อเดินถึงครัว ฉันเห็นพ่อแม่ของสามีนั่งเรียงกัน หน้าตึงเครียด สายตาทุกคู่มองมาที่ฉัน บนโต๊ะมีจานข้าวที่ยังไม่ได้แตะ ไอน้ำไม่หลงเหลือ เหมือนพวกเขารออยู่มานานมาก สามียืนพิงเคาน์เตอร์ แขนกอดอก เงาจากไฟตกบนหน้าเขาทำให้แววตาดูแข็งจนฉันขนลุก ฉันสูดอากาศเข้าลึก ปลายนิ้วเย็นชา คำถามเต็มหัว แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยเสียง เขาพูดเพียงคำเดียว น้ำเสียงนิ่งเหมือนหิน คำที่ทำให้หัวใจฉันร่วงวูบลงอก คำที่ทำให้บรรยากาศในครัวแน่นจนหายใจติดขัด คำที่ทำให้ฉันยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น และทันทีที่เสียงนั้นดับลง มือฉันก็เริ่มสั่น ความรู้สึกเหมือนกำแพงทั้งบ้านกำลังขยับเข้ามาใกล้ จนฉันต้องหันหลัง เปิดประตูห้องนอน และดึงกระเป๋าเดินทางออกมาอย่างช้า ซิปกระเป๋าถูกรูดขึ้น เสียงครืดนั้นดังชัดในความเงียบ เหมือนตอกย้ำว่าฉันไม่มีที่ยืนในบ้านหลังนี้อีกต่อไป ฉันหยิบเสื้อผ้า ทีละชิ้น ทีละลมหายใจ ใจสั่นตามจังหวะที่วางของลงในกระเป๋า ภาพครอบครัวสามีในครัวยังติดตา สายตานิ่งเย็นของเขายังตามหลัง จนกระทั่งฉันปิดประตูห้อง และเสียงฝีเท้าเบาๆของใครบางคนดังขึ้นตรงหน้าประตู ก่อนที่ฉันจะหมุนลูกบิด เสียงนั้นหยุดลง เหมือนมีบางอย่างรออยู่ อยู่ในความเงียบที่เข้มข้นกว่าเดิมฉันยืนเงียบ มือยังจับลูกบิด เหงื่อเย็นซึมลามไปตามฝ่ามือ หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะหลุดออกมันกอก เสียงหายใจของฉันสะท้อนในทางเดินแคบ อากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนบ้านทั้งหลังเฝ้าจ้องการตัดสินใจของฉัน ฉันค่อยๆเปิดประตู บานประตูขยับอย่างเชื่องช้า เผยให้เห็นเงาร่างสามียืนอยู่ตรงนั้น เพียงครึ่งก้าวจากฉัน เขาไม่พูด ไม่ขยับ เพียงมอง ด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก แฝงความเย็นที่เหมือนมีคมซ่อนอยู่ ฉันโอบกระเป๋าให้แน่นขึ้น ปลายแขนสั่นน้อยๆ กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยมาแตะจมูก แต่แทนที่จะให้ความคุ้นเคย กลับทำให้ฉันรู้สึกหวาดหวั่นลึกลง ระยะห่างระหว่างเราสั้นจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ลมหายใจที่สม่ำเสมอจนผิดปกติ ราวกับเขารอให้ฉันพูดบางคำ ฉันเอ่ยเสียงเบา ถามว่าเขาต้องการอะไร แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเพียงความเงียบ ความเงียบที่ทับถมจนรู้สึกชาไปทั้งลำคอ พ่อแม่ของเขายืนมองมาจากปลายทางเดิน สีหน้ายังคงเดิม ราวกับฉันเป็นเพียงเงาที่เดินผ่านบ้านนี้มาชั่วคราว ฉันสูดลมหายใจ และก้าวเท้าออกไปหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ดังกรอบเบา ดังพอให้ทุกสายตาตามทัน สามีขยับตัว เพียงนิดเดียว แต่ทำให้ฉันสะดุ้งเหมือนถูกดึงกลับ เขาเอ่ยประโยคสั้นๆ เสียงต่ำ คม เหมือนมีแรงกดซ่อนอยู่ในทุกพยางค์ ประโยคนั้นทำให้สันหลังฉันเย็นวาบ เหมือนมีลมพัดผ่านทั้งที่บ้านปิดแน่นทุกด้าน ฉันก้มหน้าลง หัวใจสั่นจนยากจะยืนตรง มือกำสายกระเป๋าแน่นจนข้อนิ้วขึ้นสีขาว และในจังหวะที่ฉันจะเดินออก ไฟในทางเดินกระพริบหนึ่งครั้ง สว่าง มืด สว่างอีกครั้ง เหมือนเตือนว่าทางข้างหน้าไม่อาจเดาได้เลย ฉันยังคงก้าว ทีละก้าวฝ่าเงาสะท้อนของพวกเขาที่ทอดยาวไปตามพื้น เหมือนเงานั้นพยายามคว้าตัวฉันไว้ เสียงประตูหน้าบ้านอยู่ไม่ไกล เพียงไม่กี่ก้าว แต่ทุกก้าวหนักเหมือนเดินฝ่าพื้นน้ำลึก ฉันมองตรงไปข้างหน้า แต่รับรู้ได้ว่ามีสายตาไล่ตาม หนาวเย็นจนหนังไก่ลุกขึ้นทั่วแขน และในวินาทีที่ฉันเอื้อมมือไปจับกลอนประตู บางอย่างขยับอยู่ด้านหลัง บางอย่างที่ทำให้ฉันต้องหยุดหายใจในทันทีฉันยืนนิ่ง ปลายนิ้วแตะแค่กลอนประตู แต่แรงบางอย่างด้านหลังทำให้ร่างทั้งร่างเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงขยับนั้นเบามาก เบาจนแทบไม่แน่ใจว่ามีจริง แต่สัมผัสของอากาศที่เปลี่ยนไป บอกฉันว่าไม่ใช่ภาพหลอน ลมหายใจร้อนอุ่นเล็กน้อยพาดผ่านต้นคอ เพียงชั่ววินาที แต่เพียงพอให้หัวใจฉันกระแทกซี่โครงจนเจ็บ ฉันไม่กล้าหัน กลัวว่าจะเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น หรืออาจเห็นในสิ่งที่รู้มาตลอด แต่ไม่เคยยอมรับ สักพัก เสียงฝีเท้าเบาๆขยับเข้าใกล้ ทีละก้าว แต่ก้องชัดเหมือนทั้งบ้านกลืนเสียงอื่นไปหมด ฉันได้ยินเสียงพ่อแม่ของเขาขยับเก้าอี้ เหมือนพวกเขากำลังลุกขึ้น แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีแม้แต่เสียงถอนหายใจ บรรยากาศหนาแน่นจนคล้ายละอองฝุ่นที่ลอยหนักในอากาศ ทุกลมหายใจเหมือนจะสำลักตัวเอง ฉันรวบรวมแรง ค่อยๆหันหน้าเพียงครึ่งด้าน พยายามดูว่าใครยืนอยู่ข้างหลัง และเมื่อสายตาเหลือบเห็นปลายเงาร่างของสามี ใกล้กว่าที่คิด ใกล้จนเกือบชิดหัวไหล่ของฉัน ความเย็นเฉียบก็ไหลพุ่งจากสันหลังขึ้นถึงท้ายทอย เขาไม่พูด แต่เขาเอื้อมมือขึ้น ช้า นิ่ง มั่นคงจนผิดปกติ ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองสะดุด เหมือนเวลาในบ้านหยุดลง มือของเขาหยุดกลางอากาศ ค้างไว้เพียงคืบจากไหล่ฉัน ไม่แตะ ไม่ถอน เหมือนรออะไรบางอย่างจากฉัน ฉันกำสายกระเป๋าจนแขนสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนเสียงก้องเข้าหู พ่อแม่ของเขายืนอยู่ห่างออกไป แต่สายตาที่พวกเขามองมา ไม่ใช่ความเป็นห่วง ไม่ใช่ความโกรธ และไม่ใช่ความสงสัย เป็นสายตาที่เหมือนรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เหมือนทุกคนในบ้านยกเว้นฉัน ต่างเตรียมพร้อมให้ช่วงเวลานี้มาถึง ฉันพยายามกลืนน้ำลาย คอแห้งจนขยับแทบไม่ได้ ปลายเท้าเริ่มถอยหลังโดยไม่ตั้งใจ แต่ทันทีที่ฉันขยับ สามีขยับเช่นกัน เร็วพอจนฉันสะดุ้งเฮือก มือของเขายื่นมาขวางประตู วางแนบลงบนไม้ ข้างหน้ามือฉันพอดี น้ำหนักแรงพอให้ประตูขยับกลับเข้าทางเดิมเล็กน้อย เสียงนั้นเบา แต่ก้องสะท้อนจนฉันขนลุกไปทั้งแขน ฉันเงยหน้าขึ้นช้า สบตาเขา แววตานั้นไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นแววตาที่ว่างเปล่า ลึก และนิ่งจนเหมือนมองทะลุผ่านตัวฉันไป ลมหายใจของเขาขยับใกล้ เขาโน้มหน้าเข้ามาเพียงเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยประโยคที่เสียงเบากว่าครั้งก่อน แต่น้ำหนักมากจนทำให้ฉันแทบทรุดลงกับพื้น ประโยคที่ทำให้ทุกเสียงในบ้านหายไป ประโยคที่ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ก่อนจะกระแทกกลับมารุนแรงกว่าเดิมประตูยังอยู่ใต้ฝ่ามือเขา แรงกดนั้นไม่มาก แต่เพียงพอให้ฉันรู้ว่าออกไปไม่ได้ ไม่ในตอนนี้ ฉันกลืนน้ำลาย เสียงแห้งในลำคอเหมือนมีทรายขูดอยู่ข้างใน ประโยคที่เขาพูดเมื่อครู่ยังหมุนวนอยู่ในหัว แต่ความเงียบที่ตามหลังยิ่งทำให้มันหนักกว่าเดิม ฉันพยายามสูดลมหายใจ แต่หน้าอกกลับแน่นจนเหมือนอากาศหมดไปจากห้องโถง ความรู้สึกเหมือนมีกำแพงมองไม่เห็นค่อยๆขยับเข้ามาล้อมตัวฉัน ทีละด้าน ทีละนิ้ว แสงไฟเหนือศีรษะสว่างจ้า จนฉันเห็นเงาของสามีทอดทับลงบนร่างของฉัน เงานั้นใหญ่กว่าตัวจริง บิดเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนมันมีชีวิตของมันเอง เขายังยืนใกล้ ใกล้จนได้ยินจังหวะหายใจของเขาชัดเจน ลมหายใจที่ไม่รีบร้อน สงบ ผิดกับความตื่นกลัวในตัวฉันอย่างสิ้นเชิง ฉันเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาไม่ละไปแม้แต่วินาทีเดียว ดวงตานั้นนิ่ง เย็น และว่างเปล่าพอให้ฉันขนลุกซ้ำหลายครั้ง ด้านหลังของฉันคือประตู ด้านหน้าคือเขา และด้านข้างคือสายตาของพ่อแม่เขาที่ยืนมองอยู่เช่นเดิม พวกเขาไม่ก้าวเข้ามาห้าม ไม่เอ่ยเสียงปลอบ ไม่แม้แต่ขยับคิ้ว ราวกับพวกเขารอให้บางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ ฉันกระชับกระเป๋า พยายามเรียกสติกลับมา ก่อนจะเอ่ยถามเขาเสียงเบา เสียงที่สั่นจนฉันเองแทบฟังไม่รู้เรื่อง แต่เขาไม่ตอบ เหมือนคำถามของฉันไม่จำเป็น เหมือนไม่มีความหมาย เขาก้มหน้าลงเล็กน้อย สายตายังคงจ้องลึกเข้ามา เหมือนเขาพยายามค้นหาอะไรบางอย่างในสีหน้าของฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นบนต้นคอ ความเย็นที่แทรกเข้าไปในผิว เกิดจากระยะห่างที่แคบจนแทบแนบชิดกัน เขาเอื้อมมืออีกข้าง อย่างช้า ช้าที่ทำให้ seconds กลายเป็นนาที ความเงียบในบ้านหนาหนักจนเหมือนมีเสียงลมหูดังแผ่วสั่น ปลายนิ้วของเขายกขึ้น ลอยอยู่เหนือไหล่ฉัน ห่างเพียงเสี้ยว จนรู้สึกได้ถึงแรงลมที่ขยับตามมือเขา ฉันตั้งใจจะถอย แต่ขาแข็ง เหมือนไม่ใช่ของตัวเอง มือของเขาหยุดค้าง ในจังหวะที่เงียบจนเหมือนโลกกลั้นหายใจ เธอคิดว่าจะออกจากบ้านนี้ง่ายมากแค่ไหน เสียงของเขาต่ำ เรียบ แต่มีแรงกดทับจนฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงไปทุกวินาที ฉันสะอึก หัวใจบีบแน่น คำพูดนั้นไม่ใช่การขอให้คุย ไม่ใช่ความน้อยใจ ไม่ใช่ความงอนที่อยากให้ง้อ มันคือคำประกาศบางอย่าง คำประกาศที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นลงทีละหยด ฉันหันหน้าไปมองพ่อแม่ของเขา หวังว่าจะมีใครสักคนช่วยกันสถานการณ์นี้ไม่ให้หนักขึ้น แต่สิ่งที่เห็นคือสีหน้าที่นิ่งจนเกือบเหมือนรูปปั้น พวกเขายืนนิ่ง เหมือนรอผลลัพธ์ เหมือนรู้ดีว่าเขาจะพูดประโยคต่อไปว่าอะไร ฉันหายใจช้าลง เหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก่อนเขาจะโน้มหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนลมหายใจของเราแทบประสานกัน และเขาพูดประโยคต่อมา ช้ากว่าเดิม นิ่งกว่าเดิม ชัดจนเหมือนทุกอักษรทิ่มเข้าหูฉันโดยตรงเสียงของเขาแผ่วต่ำ แต่หนักจนเหมือนตกลงกลางอกฉันโดยตรง ทุกพยางค์คมชัด ชัดจนเหมือนกรีดลงบนความเงียบของบ้าน ฉันยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด จังหวะหัวใจสั่นแรงจนรู้สึกเหมือนมันกำลังจะหลุดออกมา ประโยคเมื่อครู่ยังสะท้อนก้อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเสียงในหัวไม่ยอมปล่อยให้ฉันหนีไปไหน เขาโน้มหน้าใกล้ขึ้น ปลายจมูกของเขาเกือบแตะขมับฉัน ระยะห่างที่ทำให้สติฉันสั่นคลอน ความกลัวตีขึ้นจนกดทับกระดูกสันหลังเหมือนน้ำหนักมหาศาลที่มองไม่เห็น ฉันอยากจะถอย อยากจะวิ่ง อยากจะผลักประตูออกไปให้พ้นทุกสิ่ง แต่ขาทั้งสองข้างยืนแข็ง เหมือนรากไม้ที่ถูกฝังลึกลงในพื้นบ้าน พ่อแม่ของเขายังอยู่ที่เดิม ไม่พูด ไม่เตือน ไม่ถาม เหมือนพวกเขาอยู่เหนือเรื่องนี้ทั้งหมด หรืออาจยอมรับสิ่งนี้มานานกว่าใคร สายตาของพ่อเขานั้นว่างเปล่า ว่างจนรู้สึกว่าหากฉันร้องขอความช่วยเหลือ คงไม่มีแม้แต่เงาคำตอบกลับมา แม่ของเขาใช้ปลายนิ้วไล่ตามขอบผ้ากันเปื้อน ช้า นิ่ง เหมือนทำเพียงเพื่อให้มือไม่อยู่นิ่งเกินไป ไม่ใช่เพราะกังวล ไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เพราะเธอรู้ว่าเหตุการณ์นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันหันกลับมาสบตาสามี ดวงตาของเขายังลึกเหมือนเดิม ลึกจนเหมือนหลุมมืดที่อาจกลืนทุกอย่างที่มอง เขาขยับมุมปากน้อยมาก เพียงพอให้เห็นว่าเขารู้ รู้ว่าฉันกำลังกลัว รู้ว่าฉันอยากหนี และรู้ว่าตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย มือที่วางขวางประตูค่อยๆเคลื่อนไป เพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอให้ไม้แข็งใต้มือฉันสั่นตามแรงของเขา ปลายนิ้วของเขาที่ยังค้างอยู่เหนือไหล่ฉัน ลดต่ำลงทีละนิด ทีละนิด เหมือนเขาตั้งใจให้ฉันรู้สึกถึงความใกล้ ความกดดัน และบางอย่างที่ลึกกว่าแค่คำพูด ฉันหลับตาเสี้ยววินาที ก่อนจะฝืนลืมขึ้นอีกครั้ง เพราะกลัวว่าหากหลับนานกว่านั้น สิ่งแรกที่เห็นเมื่อเปิดตาอาจไม่ใช่เขา แต่อาจเป็นสิ่งที่แย่ยิ่งกว่า เขาโน้มศีรษะเข้ามาจนเงาของเขาทับลงบนใบหน้าฉัน กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยพัดผ่าน แต่ในตอนนี้ มันกลับเหมือนกลิ่นที่ทำให้ลำคอฉันแข็ง เหมือนต้องกลั้นหายใจไว้ เธอรู้ใช่ไหมว่า เสียงเขาเบามาก แต่ชัดพอให้ฉันได้ยินทุกถ้อยคำ ทุกหยดความตั้งใจในน้ำเสียง หัวใจฉันหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ ก่อนจะกระแทกกลับมารุนแรงจนเจ็บ เขาขยับหน้าอีกนิด ใกล้จนแผ่วลมหายใจอุ่นผ่านแก้มฉัน สายตาที่จ้องมาไม่ไหวติง เหมือนต้องการให้คำพูดที่จะตามมาปักลึกลงตรงกลางความคิดฉัน การที่เธอเก็บกระเป๋าออกไปตอนนี้ เขาหยุด ปล่อยให้ความเงียบจมลงมาเหมือนน้ำหนักจากฟ้าที่กดทับไหล่ฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังอย่างชัดเจน ดังจนเหมือนลำโพงถูกเร่งสุดระดับ มันไม่ใช่การไปของเธอคนเดียว คำสุดท้ายหล่นลง หนัก เย็น และคมพอให้เลือดฉันไหลย้อนในอก ฉันเบิกตากว้าง มือสั่นหนักกว่าก่อนหน้า ขาทั้งสองข้างเริ่มไร้แรงจนเกือบทรุด พ่อแม่ของเขานิ่ง ไม่มีใครแสดงสีหน้าตกใจสักนิด เหมือนพวกเขารู้ดี ว่าประโยคนี้ คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ฉันไม่อาจคาดเดาได้เลย และในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านบนบ้าน เสียงที่ทำให้ฉันต้องหันขวับขึ้นไป เสียงที่ทำให้บรรยากาศในบ้านเย็นลงฉับพลัน เหมือนอุณหภูมิลดฮวบตั้งแต่เพดานลงมาถึงพื้น เสียงนั้นดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนมีใครบางคน หรือบางอย่าง เพิ่งเริ่มขยับตัวอยู่บนชั้นสองของบ้านหลังนี้ เสียงบนชั้นสองเงียบลงอย่างกระทันหัน เหมือนมันรับรู้ว่าทุกสายตากำลังมองขึ้นไป ลมหายใจฉันสะดุด หัวใจเต้นช้าอย่างผิดปกติ ราวกับร่างทั้งร่างกำลังเตรียมรับความจริงบางอย่าง สามีถอยหลังหนึ่งก้าว มือที่ขวางประตูลดลง ไม่ใช่เพราะยอมให้ฉันไป แต่เหมือนเขาต้องการให้ฉันเห็น เห็นทั้งหมด เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่าเวลาที่ฉันอยู่ พ่อแม่ของเขายืนตรง นิ่ง และเหมือนพร้อมมากกว่าทุกคนในห้อง แม่เขายกหน้าเล็กน้อย เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างขึ้นไปบนชั้นสอง เสียงฝีเท้าที่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร ดังลงมาจากบันได ช้า เรียบ และหนักจนขั้นไม้สั่นสะเทือน ฉันก้าวถอย โดยไม่รู้ตัว แต่มือของสามีมาจับที่แขนเบาๆ ไม่ใช่เพื่อบังคับ แต่เพื่อหยุดฉันไม่ให้ล้มลง ไม่ต้องกลัว เขาพูดเสียงเรียบ ราวกับทุกอย่างอยู่ในความตั้งใจของเขามาตลอด ร่างหนึ่งปรากฏบนหัวบันได ไม่ใช่เงามืด ไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่เป็นเด็กสาวอายุไม่น่าจะเกิน16ดวงตากลมโต ใบหน้าซูบเซียว และเสื้อผ้าที่กันแสงจนแทบกลืนกับเงา ฉันรู้ทันที เธอคือใคร ภาพบางภาพในใจฉันค่อยๆเชื่อมเข้าด้วยกัน จังหวะอารมณ์แปลกประหลาดของสามี คำพูดที่บ้านนี้หลีกเลี่ยงเสมอ สายตาของพ่อแม่เขาที่ไม่เคยพูดแต่เหมือนพูดไปหมดแล้ว เด็กสาวค่อยๆเดินลงมา สายตาของเธอไม่ได้มองฉัน แต่กลับมองสามี เหมือนรอคำสั่ง หรือรอให้เขาเริ่มบทสนทนาบางอย่าง สามีผ่อนลมหายใจ ก่อนพูดกับฉันเสียงเบา เธอไม่เคยอยู่บ้านนี้คนเดียว หัวใจฉันวูบ เหมือนถูกปล่อยตกลงจากที่สูง จนต้องรีบสูดลมหายใจเพื่อประคองตัวเองให้ยืนอยู่ เขาจับไหล่ฉันแน่นขึ้น เหมือนต้องการให้ฉันรับฟังจนจบ เธอคือส่วนหนึ่งของบ้านนี้ตั้งแต่วันที่แต่งงานเข้ามา และตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะรู้ทั้งหมด เด็กสาวหยุดที่ปลายบันได ส่งสายตาให้ฉัน ไม่ใช่สายตาขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่สายตาความแค้น แต่เป็นสายตาที่เหมือนปล่อยวางทุกอย่างมานานแล้ว ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยคำถามสุดท้าย คำถามที่ฉันต้องรู้คำตอบ ก่อนก้าวออกจากบ้านนี้ไปตลอดชีวิต เธอคือใคร เด็กสาวยิ้มบาง รอยยิ้มที่ทั้งเศร้าและสงบในเวลาเดียวกัน ฉันคือคนที่ออกจากบ้านนี้ไม่สำเร็จเมื่อหลายปีก่อน ความเงียบจมห้อง เหมือนทุกเสียงค่อยๆถูกกลืนหายไป สามีค่อยๆปล่อยไหล่ฉัน สายตาของเขาไม่ได้บีบคั้นอีกต่อไป มีเพียงความอ่อนล้า และความยอมรับที่ฉันเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก เธออยากไปก็ไปได้ เขาพูดช้า ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่การขู่ แต่เป็นการปล่อย ปล่อยอย่างแท้จริง ฉันก้มมองกระเป๋า ก่อนเงยหน้าขึ้นมองทุกคนในบ้าน รวมถึงเด็กสาวที่ยืนอยู่สุดบันได ฉันยิ้มบาง ยิ้มที่ไม่ได้มาจากความโล่งใจ แต่มาจากการรับรู้ว่าความจริงที่ฉันได้เห็นในคืนนี้ คือสิ่งที่ปิดฉากทุกความค้างคาในหัวใจ ขอบใจที่บอกความจริง ฉันพูดเสียงนุ่ม สั่นเพียงเล็กน้อย ฉันหมุนกลอนประตู ดึงมันออก แสงภายนอกสาดเข้ามา อบอุ่น กว้าง และปลอดภัยกว่าทุกมุมของบ้านหลังนี้ ฉันก้าวออกไปหนึ่งก้าว และเมื่อหันกลับไปอีกครั้ง เด็กสาวยังยืนอยู่ แต่เธอยกมือขึ้น เหมือนบอกลา ฉันยิ้มให้เธอ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังว่าเธอจะได้เป็นอิสระสักวัน ไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม ลมภายนอกพัดผมฉันปลิว อากาศคืนนี้ไม่เย็น ไม่หนัก และไม่กดทับอีกต่อไป ฉันปิดประตู เดินออกจากบ้านหลังนั้น อย่างสงบ และไม่หันกลับไปอีกเลย